รูปนี้ออกมารูปเดียวก็มีเรื่องให้คุยกันเพียบเลยครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆที่น่ารักเข้าสู่ LisaWay นะฮะ โอ้โห บอกเลยว่ามีเรื่องตื่นเต้นอีกแล้วนะครับอ่ะนี่ก็เป็นรูปของลิซ่ากับคุณทอมนั่นเองนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าคุณคนนี้นั้นไม่ธรรมดานะครับผม แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเขามีโปรเจกต์ร่วมกับ Nike อยู่ด้วยนะฮะนี่ ด้วยความที่มีโปรเจกต์ร่วมกับ Nike ครับ แฟนๆ ก็เลยบอกว่าอือหืออือหืออือหือหรือว่าลิซ่าจะมาสาย sneaker อีกหนึ่งคนฮะ โอ้โห บอกเลยว่างานนี้ตื่นเต้นจริง ๆ นะครับ แล้วก็ได้ข่าวแว่วๆมาว่าคุณทอมเนี่ยเขาไปจัดนิทรรศการที่โซลที่เกาหลีด้วยนะครับนะอ่ะต้องบอกว่าน่าสนใจนะครับ ซึ่งแน่นอนฮะ โปรเจกต์ล่าสุดของคุณทอมกับ Nike เนี่ยก็เป็นรุ่น Mayard นะฮะ 3.0 นะฮะ โอ้โห บอกเลยว่าเป็นการกลับมาร่วมมือกันของ Nike ครับที่เพิ่งประกาศวางจำหน่ายในปี 2025 นั่นเองนะฮะ และที่ผ่านมานะครับผมคุณทอมเนี่ยเคยร่วมกับ Nike ไปแล้วนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น Mayard นะฮะรุ่นแรกนะฮะหรือว่าจะเป็นรุ่น Mayard 2.0 นะฮะรวมไปถึง Mayard Overshoe นะฮะเรียกได้ว่าร่วมงานกันมาประมาณ 6 รุ่นแล้วนะครับนะ ซึ่งต้องบอกว่า อันนี้น่าสนใจมากๆครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าจะมีการร่วมมือในร่วมมือและร่วมมืออีกทีหรือเปล่านะฮะถามว่าแอดหมายถึงอะไร ก็หมายถึงรูปที่ได้เห็นนั่นแหละฮะรูปคู่กันแบบนี้ ไม่รู้ว่าน้องอาจจะเป็นแค่แบบแฟนตัวยงของเขานะครับ หรือว่าน้องอาจจะแค่ไปถ่ายรูปกับเขาในงานนิทรรศการ หรือว่าที่เราโฟกัสที่สุดก็คือ อาจจะมีการร่วมมือกันเกิดขึ้นหรือไม่นะฮะ เพราะว่าอย่างคุณทอมเนี่ยก็ร่วมโปรเจกต์กับ Nike มาแล้วระหว่างหนึ่งนะฮะ ซึ่งก็เป็นเวลายาวนานเหมือนกันนะฮะ เหมือนจะเริ่มตั้งแต่ประมาณปี 2023 เลยเนาะ ก็ไล่มาตลอดนะครับ เอ้ยขออภัยครับไม่ใช่2023 2012 ครับ เออ รุ่นแรกของเขาคือ 2012 แล้วก็ลากยาวมาจนถึง 2025 นี่แหละ เป็นรุ่นล่าสุดนะครับนะ ก็ไม่รู้ว่าจะมีโปรเจกต์ที่แบบว่าหยิบเอาตัวลิซ่า เออ หยิบเอาตัวน้องเข้าไปแจมด้วยหรือเปล่านะครับผม ซึ่งงานนี้บอกเลยว่าลิซ่าเป็นคนที่เหมาะกับผลิตภัณฑ์แนวนี้มากๆครับผมอยากจะโทรไปหา Nike กริ๊งกริ๊งฮัลโหล Nike หรือเปล่าครับผม Nike ช่วยรับตัวน้องไปหน่อยนะครับ เพราะว่าน้องเนี่ยเป็นคนที่เท่เหลือเกินนะฮะเวลาน้องหยิบจับ sneaker มาใส่เนี่ย มันช่างดูเท่กว่าคนทั่วไปผิดมนุษย์มนานะฮะเท่แบบขั้นสุดนะครับผมบอกเลยว่าความเท่แบบนี้ถ้าได้ลิซ่าไปนะครับ สินค้าของคุณนั้นจะโซเอาแบบรวดเร็วนะฮะแต่ว่าคุณก็ต้องกระเป๋าหนักพอตัวที่ต้องจ่ายลิซ่านะฮะซึ่งแอดเชื่อว่าลิกกี้ Nike เนี่ยเขากระเป๋าหนักอยู่แล้วนะฮะจ่ายน้องได้สบาย เพราะฉะนั้นถ้าอยากโซเอาอยาก limited อยากถูกพูดถึง <laughs> แอดพูดไม่ชัดขออภัย อยากถูกพูดถึงแบบนี้อยากไวรัลแบบนี้ ติดต่อ inbox DM เข้าไปหาลิซ่าครับผมคว้าตัวมาให้ไวครับอ่ะมาให้ฟังประมาณนี้กับรูปนี้ครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแอดไปก่อน bye bye ครับทุกคน